ขอบคุณครับน้องป๊อปอายครับ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการฟังจากปากนะครับคืนนี้เรามาฟังข้อฟังจากปากของบุคคลที่จะเรียกว่าให้ความสนใจต่อสิ่งมีชีวิตนอกโลก ufo หรือว่ามนุษย์ต่างดาวอย่างที่เราพูดกันนะครับซึ่งเรื่องนี้มีความสนใจกันมาตลอดนะครับมีข่าวคราวออกมาหวือหวาอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นในต่างประเทศหรือในประเทศไทยก็ตามนะครับแล้วก็เรื่องที่เรามาคุยในวันนี้อย่างที่คุยไปแล้วในก่อนหน้านี้ก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นประสบการณ์เฉพาะบุคคลเพราะงั้นการจะฟังหรือว่าการรับรู้ข้อมูลก็คงอาจจะต้องใช้วิจารณญาณด้วยเหมือนกันแล้วก็ท่านผู้ชมที่อยากจะส่งความคิดเห็นหรือว่าคิดว่าเคยเห็นมีประสบการณ์ในการพบปะกับมนุษย์ต่างดาวนะครับก็ลองส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้ที่ สี่แปดสาม แปดห้าห้าห้า นะครับอาจารย์ทิพนมครับเราจะพิสูจน์สิ่งต่างๆที่เราพูดกันมาทั้งหมดเนี่ยได้อย่างไรว่าว่ามันคือมันคือความจริงอ่ะ
ผมว่าวิธีวิธีพิสูจน์อย่างถ้าเผื่อการเห็นเนี่ยถ้าเผื่อเห็นเป็น เป็นจำนวนมากมากกว่าหนึ่งคนแล้ว
มากกว่าหนึ่งคนแล้วก็ไม่เฉพาะในประเทศใดประเทศหนึ่งก็เห็นกันหมดทั่วโลกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ฮะ แล้วก็ถ่ายภาพได้ถ่ายวิดีโอได้แล้วก็ทั่วโลกเนี่ยอันนั้นก็เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญอย่าง
ครับแต่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกก็ไม่สามารถที่จะยืนยันออกมาชัดเจนใช่ไหมครับว่ามีสิ่งมีชีวิตนอกโลกอยู่
หรือ พวกที่เขายืนยันก็มีนะฮะ
ไม่มีฮะอืม
แล้วหรือว่าอย่างสหรัฐหรืออังกฤษหรืออะไรอย่างรัสเซียเนี่ยที่เขาส่งจรวดไปที่ดาวอังคารไป ที่ดวงจันทร์แล้วเขาไปเจอจรวดไปเจออะไรต่ออะไรเนี่ยนะซึ่งเขาก็ถ่ายภาพมาแล้วก็บอกเนี่ย
ครับ
คือไม่มีมนุษย์ในโลกนี้ส่งไปได้มันต้องมาจากที่อื่น
อืม
นะอันนั้นนั่นก็เป็นหลักฐานอีกอันนึง
อย่างภาพที่เขาเขามันปรากฏอยู่ตามตามอะไรนะฮะตามพื้นโลกหลายๆอันนะฮะที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมไปรูปกลมๆไปอะไรต่างๆนั้นที่ที่
ฮะ
Crop Circle
เออ crop circle อ่ะ
Crop circle
crop circle เนี่ยมันมันมันคือปรากฏการณ์อะไรฮะซึ่งจะเรียกว่ายังไม่มีคำอธิบายทางด้านวิทยาศาสตร์
crop circle ก็
ใช่
ก็ยังไม่ ไม่ตกลงกันแน่ชัดเลยนะแต่ที่ผม
มันคืออะไรมันคือสัญญาณอะไรที่จะบอกชาวโลกครับอัน
คือ
มันเป็นคือปกติมนุษย์ต่างดาวเวลาเขาสื่อสารกันนอกจากโทรจิตแล้วจะเป็นอีก
นั้น
ฮะ
เรื่องนึงรหัส
รหัสอ๋อนั่นคือรหัสเหรอฮะ
รหัสของจักรวาล นั่นคือรหัสส่วนหนึ่งครับ
อ๋อ
ซึ่งสามารถจะส่งให้พวกเดียวกันหรือต่างดาวกันหรือต่างกลุ่มกันสามารถเข้าใจว่ากลุ่มนี้มาทำอะไรกลุ่มนี้มาทำอะไร
อ่าเขาบอก
อันนั้นตกลงก็จะสื่อสารกับมนุษย์หรือสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวด้วยกัน
สื่อสารกับกับมนุษย์ต่างดาวด้วยกัน
สื่อสารกับต่างดาวด้วยหรือสื่อสารกับมนุษย์สื่อสารกับมนุษย์ก็มี
มนุษย์ถ้าเกิดถ้าถ้าเราสามารถถอดรหัสได้เราก็เข้าใจ
แต่มันเกิดขึ้นได้อย่างไรใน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 พื้นทุ่งเกษตรอะไรเงี้ยนะครับ
ครับเป็นร้อยร้อยเอเคอร์ใหญ่ๆ
อ่าเป็นร้อยเคซึ่ง
เป็นร้อยๆเอเคอร์แล้วก็มีภาพ
ฮะ
ซึ่งคนทำไม่ได้
ต้องต้องดูจาก ต้องดูจากส่วนบนสูงเท่านั้น
มุมสูงเท่านั้น คืออย่าลืมว่า
แล้วถ้าเกิดคนทำในยามคืนเดียวนี่ก็ทำไม่ได้นะฮะ
ก็สามวันทำได้นะฮะ
ถ้าทำก็คือทำสามวันแต่ภาพนั้นเกิดขึ้น
ทำสี่วัน
แล้วเกิดทันที
ในเวลาแค่
ใช่ใช่
เลยใช่
ทันทีซึ่ง
ใช่แล้วคนใช้คนจำนวนมากด้วยนะฮะ
อันนี้คือเรื่องที่ อ่า
นะฮะ
ถ้าเกิดทำก็ต้องคนจำนวนมากใช่นักวิทยาศาสตร์ยังหาคำอธิบายไม่ได้ในเรื่องนี้เป็น
ใช่
อธิบายไม่ได้
เรื่องที่แปลกเหมือนกัน
แล้วอย่าลืมว่าสิ่งนี้มันเกิดมาก่อนที่เราจะมีเครื่องบินใช้ด้วยนะฮะ
อ๋อใช่
มันเกิดมาตั้งนาน
อ่าใช่ไหมฮะมันมาตั้งนานแล้วนะ
ครับ
นะแต่เมืองไทยไม่ค่อยมีตรงนี้
ครับ เออเพราะอะไรฮะเพราะเพราะว่า
นะแต่ เมืองไทย เราสื่อกันทางอื่นมากกว่า
เมืองไทยก็มีเหมือนกันแต่นานแล้วนะสักสิบกว่าปีแล้ว
ฮะ
ครับ
ที่จันทบุรีอ่ะมันเกิดไอ้ crop circle เนี่ยที่ที่ในนาข้าวติดกับ
อ๋อ
ไร่ทุเรียนนะ
มี
ฮะ
แล้วบอกทุเรียนหมอนทองหายไปร้อยกว่าลูก
เหมือนกันนะ
โอ้โห
แล้วเจ้าของก็ไปก็ไปแจ้งความ
มนุษย์ต่างดาว
อ่า
ว่าว่า
กินทุเรียนหมอนทอง
ใครขโมยไปแต่เขาบอกมนุษย์ขโมยไปคงไม่ได้ของไอ้เนี่ยไอ้พวกจานบินนะเพราะคนเห็นจานจานบินมันลงได้มันคงขนทุเรียนไปร้อยกว่าลูกอ่ะ
ครับ
นะ
เอาไปเป็นตัวอย่าง
ฮะ แล้วมันคงไม่เอาอีกหลังจากนั้น
นี่คือสิ่ง แล้วทีนี้ทีนี้สิ่งที่เขาพยายามจะเตือน
อือฮึ
เขาบอกเขาก็พยายามจะมาเตือนใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ฮะ
ที่ตั้งขึ้นมาเป็นกลุ่มคนที่คอยเตือนมนุษย์เตือนภัย
ครับ ฮะ
เขาเขามีหน้าที่เตือน
คืออย่างนี้คุณจอม
ภัยพวกเราเหรอครับ
คุณจอมสังเกตดูว่าช่วงช่วงสิบปีให้หลังมานี้เนี่ยเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นทั่วโลก
อ่า
แล้วถี่ขึ้นถี่ขึ้น
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพายุไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวไม่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์อะไรต่างๆพวกเอ่อเอ่อ global warming พวกอะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าอนาคตต่อไปเนี่ยจะเกิดถี่กว่านี้มากนะ
อืม อืม
คุณคิดดูสมมติว่าอย่างประเทศพม่าเนี่ยเจอคืนเดียวเนี่ยไปเป็นแสนคนเนี่ย
ครับ
แล้วสมมุติว่าถ้ามันเกิดแบบประเทศพม่าเนี่ยเกิดทุกวันนะฮะ เกิดทุกเมืองนะฮะ
ครับ
แล้วต่อไปเราจะอยู่กันยังไงซึ่งเขาบอกว่าอนาคตนี้เกิดขึ้นได้นะครับ
อืม อืม
ซึ่งเขามาเตือนเราแล้วว่าว่าต่อไปมันจะเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
แล้ววิธีป้องกันวิธีแก้ไขเขาจะค่อยๆมาสอนเรา
อืมครับก็มีก็มีหลังจากที่เราให้ท่านผู้ชมได้ส่ง
ฮะ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาก็มีคนจากนครสวรรค์นะครับจากท่าตะโก
ฮะ ฮะ
ก็บอกเขาก็เคยเห็นเหมือนกันบอกว่าเป็นลักษณะกลมๆแสงสว่างกลมๆ
อืม
เคลื่อนอยู่บนท้องฟ้าแล้วก็ค่อยหายไปเขาบอกว่าเหมือนเหมือนเครื่องบินแล้วก็มีมีเครื่องบินที่ตามมาด้วยนะฮะแล้วก็นอนอยู่ในตอนหมายถึงว่านอนดูอยู่ในช่วงของเวลาดึกแล้วก็ก็ก็เป็นลักษณะอันนี้
ฮะ อืม
จริงๆถ้าถ้าถ้าเป็นลักษณะอย่างอย่างที่พูดนะฮะ
ก็คือ ครับ
มันจะมี ที่ว่าทีมของ
แล้วไอ้เครื่องบินที่ตามมานี่คืออะไรฮะถ้าอย่างนั้น
จริงๆอย่างที่เราอยู่ที่เขากะลานะฮะ
อ่าที่ที่ อ่าโชว์ภาพเลยก็ได้ครับ
ฮะ ที่ที่เขากะลาเนี่ยจะมีสถานที่ที่
ครับ
ลูกกลมๆอย่างที่บอกนะฮะ
ครับ อ่า
เป็นดวงไฟใหญ่ๆลองลองหาของยู
เอาละอันนี้ก็เป็นอีกอันเหมือนกันภาพที่สิงห์บุรีสถ่ายไว้เมื่อสามมกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดอันนี้ก็ออกข่าวทางช่องเจ็ดไปด้วยนะฮะเนี่ย
เอฟ ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่เนี่ยฮะลักษณะจะเป็น
มีมี